สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอันที่จริงผมก็ทำมา5คลิปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่น Solar Smash กันนะครับ เดี๋ยวผมจะ Easter egg อ๋อ Easter egg ตอนนั้นผมทำมันหลายครั้งแล้วยังไม่ได้เลยครับ ผมทำไปได้ แล้วก็รอแล้วก็ ผมทำมันหลายครั้งแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ Easter egg Easter egg โดนัทนะครับยังไม่ได้เลย แล้วก็ โอ้อย่าไปโดนพระอาทิตย์เลย มันก็เหมือนไปโดนพระอาทิตย์บ่อยๆ ตอนนี้ประชากร หมดโลกไปแล้วครับ โอเค แล้วทีนี้ก็ เจาะเข้าไปลึกๆ ลักษณะนี้หวังว่าจะได้นะครับ เพิ่มอีกหน่อยครับ โอเคครับลองมาดูกัน ไป ผมหมดความหวังที่จะทำแล้ว ผมทำอะไรคือแล้วผมได้เลย เดี๋ยวผมจะมา ทำโลกพังโลกเองดีกว่าครับ โฆษณาครับเกมนี้เป็นเกมในตำนานครับเดี๋ยวข้ามโฆษณา